สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับครูอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนเราก็จะมาเรียนบทใหม่กันนะคะ นั่นก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นหน่วยสุดท้ายของการเรียนในภาคเรียนนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องดวงอาทิตย์กับชีวิตนั่นเองค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะไปเรียนกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลย สำหรับบทที่ 1 หรือเรื่องที่ 1 ของหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ นักเรียนนั่นก็คือเรื่องความสำคัญของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงนั้นนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ นักเรียนครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนนะคะ นักเรียนเคยสงสัยหรือไม่คะว่าดวงอาทิตย์นั้นมีความสำคัญต่อเราอย่างไรเอ่ย นักเรียนเคยสงสัยกันไหมคะ แล้วนักเรียนคิดว่ามนุษย์เรานั้นมีการใช้ประโยชน์จากแสงจากดวงอาทิตย์อย่างไรบ้าง ในชุมชนของนักเรียนมีการใช้แสงจากดวงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์ยังไงบ้างคะ นักเรียนทราบไหมคะ ถ้าไม่ทราบนะคะนักเรียนในวันนี้นะคะครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงนั้นนะคะ เราไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนเรามารู้จักดวงอาทิตย์กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ดวงอาทิตย์นะคะเป็นดาวฤกษ์ที่มีขนาดใหญ่และเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ ดวงอาทิตย์นะคะ นักเรียนจะเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของโลกนะคะ โดยจะให้พลังงานความร้อนและพลังงานแสงที่มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ โดยดวงอาทิตย์นะคะ นักเรียนจะให้พลังงานความร้อนและพลังงานแสงแก่โลกของเรานะคะ ดวงอาทิตย์นะคะก็จะมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต และสภาพแวดล้อมที่อยู่บนโลกนั่นเองค่ะ เช่น ใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชทำให้เกิดวัฏจักรน้ำ ให้พลังงาน และให้ความอบอุ่นแก่โลกนั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าเรานั้นได้ประโยชน์อะไรบ้างคะจากพลังงานของดวงอาทิตย์ นักเรียนทราบกันไหมเอ่ย ไม่ทราบใช่ไหมคะสำหรับดวงอาทิตย์นะคะ นักเรียนก็จะให้พลังงานแสงที่มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ นักเรียนเช่น แสงของดวงอาทิตย์นะคะ นักเรียนจะทำให้เกิดช่วงเวลากลางวัน และแสงของดวงอาทิตย์นะคะ นักเรียนก็จะนำมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า โดยอาศัยเซลล์สุริยะในการเปลี่ยนพลังงานแสงของดวงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะนักเรียน แสงของดวงอาทิตย์นะคะยังทำให้มนุษย์และสัตว์มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวในเวลากลางวันได้อีกด้วยนะคะนักเรียน และพืชนะคะนักเรียนก็จะใช้พลังงานแสงของดวงอาทิตย์นะคะในกระบวนการสร้างอาหารของพืชนั่นเองค่ะ นอกจากแสงของดวงอาทิตย์จะมีประโยชน์แล้วนะคะนักเรียน ดวงอาทิตย์ยังให้พลังงานความร้อนที่มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตอีกด้วยนะคะ ความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ จะทำให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำในธรรมชาติ เพราะความร้อนของดวงอาทิตย์นะคะ จะทำให้น้ำระเหยกลายเป็นไอและเกิดการควบแน่นกลายเป็นเมฆนั่นเองค่ะ แล้วก็ตกลงมากลายเป็นฝนนั่นเองค่ะ จึงทำให้เกิดเป็นวัฏจักรน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งวัฏจักรน้ำนะคะ นักเรียนเกิดจากไอน้ำนะคะ ระเหยกลายเป็นเมฆนะคะ จากนั้นก็จะควบแน่นกลายเป็นเมฆฝนทำให้ฝนตกจึงเกิดเป็นวัฏจักรน้ำนั่นเองค่ะนักเรียน นอกจากนี้นะคะนักเรียนความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ นักเรียนยังช่วยทำให้อากาศในบริเวณต่างๆ หรือบางบริเวณนะคะ มีอุณหภูมิอบอุ่นนั่นเองค่ะ และความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ นักเรียนยังช่วยรักษาสภาพอาหารให้แห้งและเก็บได้นาน มนุษย์จึงใช้เป็นวิธีในการถนอมอาหารนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยเห็นที่บ้านหรือคนในชุมชนนะคะ นำของสดอย่างเช่นปลา กุ้ง หรือพวกผลไม้สดต่างๆไปตากแห้งไหมคะนักเรียน หรือไปตากแดดไหมคะ เคยเห็นใช่ไหมคะนักเรียน นั่นนะคะก็ถือเป็นวิธีการถนอมอาหารหรือการใช้ประโยชน์จากแสงของดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะนักเรียนพลังงานแสงและพลังงานความร้อนของดวงอาทิตย์นะคะ ยังก่อให้เกิดโทษได้ด้วยนะคะนักเรียน เช่น แสงจากดวงอาทิตย์นะคะ นักเรียนมีความสว่างมากเราจึงไม่ควรมองดวงอาทิตย์โดยตรงนั่นเองค่ะ และ2นะคะ แสงของดวงอาทิตย์นะคะ มีรังสีอัลตราไวโอเลตนะคะ เมื่อได้รับแสงแดดเป็นเวลานานๆนะคะ อาจทำให้เกิดอันตรายต่อผิวหนังได้ค่ะ เช่นทำให้เกิดโรคมะเร็งผิวหนังนั่นเองค่ะ และ3นะคะ นักเรียนความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ อาจทำให้อากาศในบางพื้นที่มีอุณหภูมิสูง จึงส่งผลให้ร่างกายของมนุษย์หรือสัตว์ขาดน้ำและเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตได้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของดวงอาทิตย์กันไปแล้วนะคะนักเรียน วันนี้นะคะครูก็จะพานักเรียนมาทำกิจกรรมลองทำดูกันนะคะนักเรียน ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนทุกคนเปิดหนังสือวิทยาศาสตร์ไปที่หน้า 190 นะคะนักเรียน เราจะมาทำกิจกรรมลองทำดูไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับคำชี้แจงในการทำกิจกรรมนะคะ นักเรียนก็คือให้นักเรียนนะคะดูภาพแล้วตอบคำถามว่าภาพแต่ละหมายเลขนั้นเป็นการใช้ประโยชน์จากดวงอาทิตย์อย่างไรนะคะ นักเรียน นักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับภาพที่1นะคะนักเรียนเป็นภาพปลากำลังตากแดดอยู่นะคะ นักเรียนคิดว่าในภาพนั้นเป็นการใช้ประโยชน์จากดวงอาทิตย์อย่างไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกนักเรียนคิดว่าเป็นการใช้ประโยชน์จากดวงอาทิตย์อย่างไรเอ่ย สำหรับคำตอบนะคะนักเรียนนั่นก็คือเป็นการใช้ประโยชน์จากดวงอาทิตย์โดยการนำปลาไปตากแดดนะคะ โดยใช้พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ทำให้ปลาแห้งและสามารถเก็บไว้ได้นานนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนเป็นภาพที่2นะคะ นักเรียนคิดว่าในภาพคืออะไรคะ ในภาพคือเซลล์สุริยะหรือแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองค่ะ นักเรียนคิดว่าในภาพนี้เป็นการใช้ประโยชน์จากดวงอาทิตย์อย่างไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก คำตอบนะคะนักเรียนก็คือใช้ประโยชน์จากดวงอาทิตย์โดยการนำมาผลิตไฟฟ้านะคะ โดยใช้แผงเซลล์สุริยะนะคะ เปลี่ยนจากพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ไปเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเองค่ะ และสำหรับภาพสุดท้ายนะคะนักเรียนเป็นภาพของพืชนะคะที่กำลังรับแสงแดดอยู่ นักเรียนคิดว่าจากในภาพนี้นะคะ เป็นการใช้ประโยชน์จากดวงอาทิตย์อย่างไรคะ คำตอบนะคะนักเรียนพืชนะคะใช้พลังงานแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ ในการสร้างอาหารเพื่อนำอาหารนะคะ ไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิตกันไปแล้วนะคะ นักเรียนและเราก็ได้ทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอครูจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกลับไปทำกิจกรรมในหนังสือเรียนให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียน แล้วกลับมาพบกับครูอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย